ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนหาความลับ ที่นี่กันนะ ขอตัวละครเรามาก่อน เออ ให้เรามาตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ที่นี่ฟรีนะทุกคนมาตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอกับเปิดตรงนี้กันนะคะ แล้วเราก็จะเจอกับใบอันนี้ ให้เรากด มันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ให้เรา ขึ้นรถไปเลยจ้า แล้วก็ไป ไปชั้นสองไปอีกที่หนึ่ง พอเรามาถึง อันนี้คือน้องเรานะคะเดี๋ยวให้พี่ต่อ พอเรามาถึงนะคะ ให้เรา มาตรงนี้ไปตรงนี้ นี่ตรงนี้นะที่เขาเต้นกัน แต่เราต้องเอาคนนี้ออกก่อนนะ ถ้าไม่เขาหยิบพับตรงนี้นะ กดตรงนี้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ทำตามที่เขาบอกเลย แล้วก็กดตรงนี้สองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็กดตรงนี้สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง เอ้ย แล้วก็กดยังไม่ครบสองครั้งเลย แต่ว่าได้แล้ว เราก็จะได้เป็นอันนี้มานะคะ แล้วก็ ให้เรานะคะ มากดตรงนี้ ตรงนี้นะ เราก็จะได้ตรงตัวนี้มาค่ะ